มาที่การกำหนดราคาผลิตภัณฑ์ ในการกำหนดราคาผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีวิธีการกำหนดอยู่ 2 แบบหลักๆ ก็คือเราอิงตามคู่แข่งนะคู่แข่งแบบไหนแล้วก็ขออิงด้วย แต่ลืมนะต้นทุนเราอ่ะแข่งกับคู่แข่งได้หรือเปล่า ถ้าต้นทุนเราแข่งกับคู่แข่งไม่ได้ ไปกำหนดราคาต่ำเท่ากับคู่แข่ง เราอาจจะเจ๊งได้ เนาะ แล้วก็ดูกลยุทธ์นะกันว่ากิจการเหมาะกับกลยุทธ์ประเภทไหน กลยุทธ์ของเราเนี่ยเป็นอะไรดี เป็นผู้นำด้านต้นทุนนะ ต้นทุนเราต่ำไหมถ้าต้นทุนเราต่ำเราแข่งกับคนอื่น โดยการที่ขายสินค้าราคาต่ำคุณภาพเท่ากันได้ แต่ถ้าบอกว่า โอ้ไม่อะต้นทุนเรา ต่ำ ทำให้ต่ำสู้กับคนอื่นไม่ได้ ราคาเราจะกับราคาถูกอย่างนี้ไม่ได้ เราก็อาจจะใช้กลยุทธ์แบบอื่น เช่น เราอาจจะไปใช้กลยุทธ์ในการเป็นผู้นำด้านความแตกต่างเราต้องสร้างความแตกต่าง ต้องมีจุดเด่น ถ้าเราจุดเด่นต่างจากคนอื่น เราก็จะขายสินค้าได้ราคาแพงกว่าคนอื่น เนาะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเราคืออะไร เราเลือกใช้ดูเนาะอันแรกบอกอิงตามราคาคู่แข่ง อันที่สองว่าอิง กำหนดราคาเนาะโดย คิดตามต้นทุนนะซึ่งอาจารย์เนี่ยจะสอนโดยการคิดตามต้นทุนดีกว่าเนาะเพราะว่าเรียนต้นทุนอยู่วันนี้ก็คือ cost based method เนาะ ทีนี้การกำหนดราคาขายเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากอะไร ราคาขายเกิดจากราคาทุนบวกกับกำไรที่ต้องการง่ายๆ เช่น อาจารย์ไปซื้อปากกามา1แท่ง 10 บาท อยากได้กำไร 2 บาท ก็ขายกี่บาท ซื้อปากกามา 10 บาท อยากได้กำไร 2 บาท ก็ขายกี่บาท 12 บาทแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการกำหนดราคาขายสิ่งที่ต้องรู้ก็คือรู้ต้นทุนนะ รู้กำไรที่ต้องการ ก็จะได้ราคาขายออกมาเนาะมีอยู่ 2 แบบ อันนี้อาจารย์จะมานำเสนอ 2 แบบเนาะ ก็คือการกำหนดราคาขายตามวิธีต้นทุนเต็ม กับการกำหนดราคาขายตามวิธีต้นทุนผันแปรตัวแรกก่อน การกำหนดราคาขายตามวิธีต้นทุนเต็มเนาะ full cost เนี่ยเป็นยังไงเอ่ยดูโจทย์ บริษัทศรีราชาเนี่ยมีต้นทุนต่อหน่วยดังนี้ต่อหน่วยนะอาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้ว ต้นทุนต่อหน่วยหมายความว่า ในการผลิตสินค้าต่อ 1 ชิ้นเนี่ยจะใช้ต้นทุนอะไรบ้างใช้วัตถุดิบทางตรง ใช้แรงงานทางตรง ใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตรวมกัน 400 บาท เห็นไหม DM 120 DL 80 Overhead 200 นะแสดงว่าอยู่ที่โรงงานเนี่ย มีกระบวนการผลิตสินค้า 1 ชิ้นเนี่ย สินค้า 1 ชิ้นนะที่โรงงานเนี่ยใช้ต้นทุนไป 400 แต่สินค้า 1 ชิ้นต้นทุน 400 เนี่ยยังขายไม่ได้ อาจารย์จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อชิ้นเนี่ย200 บาท อันนี้อาจจะอย่างเช่น อาจารย์ต้องจ่ายค่านายหน้า อาจารย์ต้องจ่ายค่าขนส่ง ค่าขนส่งในการขายเนี่ยทั้งหมด 200 บาท แปลว่าต้นทุนทั้งสิ้นเลย ต้นทุนทั้งสิ้นเลยของสินค้าของเรา 1 ชิ้นเนี่ยคือ 600 บาท ฟังทันไหมโรงงานเท่าไหร่ฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะ ในโรงงานเนี่ยต้นทุนในการผลิตสินค้า 1 ชิ้นคือ 600 ที่สำนักงานต้นทุนต่อชิ้นก็คือ 200 แปลว่าต้นทุนทั้งหมดเนี่ยในการผลิตสินค้าต้นทุนสินค้าทั้งหมดของเราคือ 600 บาท อาจารย์อยากได้กำไร 20% อาจารย์ก็ไปบวกจาก 600 นะต้นทุน 600 อยากได้กำไร 20% ก็ 600 คูณ 20% ได้กำไรออกมา 120 บาท อาจารย์เลยต้องขายราคากี่บาท 720 เห็นเนาะ720 เกิดจาก 600 บวกกับ 120 นั่นเอง โอเคไหมอ่ะทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งคล้ายกันเรียกว่าวิธีต้นทุนผันแปร วิธีต้นทุนผันแปรเนี่ยอาจารย์จะเอามาเฉพาะต้นทุนประเภทผันแปรเท่านั้นเนาะเพราะอาจารย์มองว่าต้นทุนคงที่เนี่ยบางอันเนี่ยมันไม่สามารถมากระจายได้กับต้นทุนในการผลิตสินค้าหรือในการขายสินค้าต่อหน่วยได้ อาจารย์ก็เอามาแค่ผันแปรพออ่ะลองดูเนาะ วัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงทางตรงมีคำถามวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงทางตรงเป็นผันแปรหรือคงที่ อ่ะ ขอโทษทีนะอาจารย์ลืมอธิบายคำว่าผันแปรต้นทุนผันแปร คำว่าต้นทุนผันแปรหมายถึงต้นทุนที่ผันแปรไปตามปริมาณการผลิตหรือปริมาณการขายแปลว่าถ้าผลิตมากก็จ่ายค่าใช้จ่ายนี้มากถ้ามีการขายมากก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนี้มากตามไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นต้นทุนผันแปรเนี่ยจะเป็นต้นทุนที่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนมันสามารถเพิ่มได้ตามปริมาณกิจกรรมที่มันเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ดูด้านหลังอีกทีนึงเนาะสำหรับความว่าต้นทุนผันแปรนะ ทีนี้ เรามาดูการกำหนดราคาขายตามต้นทุนผันแปรนะคะต้นทุนผันแปรก็คือสิ่งที่ มันเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการผลิตเนาะก็คือต้นทุนประเภทนี้มันจะเพิ่มขึ้นตามกระบวนการผลิตลดลงตามกระบวนการผลิตเนาะก็คือมันจะผันแปรไปตามกระบวนการหรือกิจกรรมของกิจการที่ทำในแต่ละครั้งเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมให้สำหรับคำว่าต้นทุนผันแปรแล้วก็ต้นทุนคงที่ในเนื้อหาในส่วนต่อไปนะคะแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าสมมติว่าเรามีข้อมูลบอกว่าต้นทุนผันแปรเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยมีข้อมูลดังต่อไปนี้เราจะกำหนดราคาขายแบบไหนอ่ะมาดูกันวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงทางตรงเนี่ยเป็นต้นทุนผันแปรแน่นอนหมายความว่าถ้ากิจการเนี่ยไม่ได้ผลิต ก็ไม่ต้องจ่ายต้นทุนประเภทนี้ถ้าผลิตมากก็จ่ายต้นทุนประเภทนี้มากเพราะฉะนั้นวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงทางตรงเนี่ยเป็นต้นทุนประเภทผันแปร 100% ถูกป่ะคะทีนี้เรามาดูตรงค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยเป็นผันแปรอยู่100 บาทดังนั้นเนี่ยที่โรงงานเนี่ยเอาเลขมารวมกันสิโรงงานมีวัตถุดิบทางตรง120มีค่าแรงทางตรง80มีค่าใช้จ่าย100ดังนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตก็คือ300 บาทเนาะทีนี้ที่สำนักงานล่ะที่สำนักงานมีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอีก60 บาทรวมกันก็จะกลายเป็น360ทีนี้อาจารย์บอกว่าต้นทุนเนี่ยมี360 บาทเนาะอยากได้กำไร 70% อาจารย์ก็บวกกำไร 70% คิดยังไงเอ่ยก็เอา360คูณ 70% ก็จะกำไรออกมา252 บาทราคาขายของอาจารย์ก็เลยกำหนดอยู่ที่612 บาทเนาะเห็นไหมสองตัวอย่างนี้คือการคิดต้นทุน มาให้เสร็จก่อน เราต้องได้ต้นทุนก่อนเสร็จแล้วก็เอาต้นทุนที่ได้มาเนี่ยไปบวกกับกำไรที่ต้องการ ก็จะได้ราคาขายออกมา อย่าลืมนะ ก่อนจะตั้งราคาขายจะต้องคิดต้นทุนก่อน ได้ต้นทุนเท่าไหร่ปุ๊บบวกกำไรที่ต้องการเข้าไป ดูซิกำไรตัวนี้แข่งกับคนอื่นได้ไหม ถ้าแข่งคนอื่นไม่ได้ ก็ลองปรับลดกำไรก่อนกำไรเท่านี้ปรับลดแล้วเรารับได้ไหม ถ้าเรารับไม่ได้อีกกำไรน้อยเกินไป ก็ต้องไปปรับลดตัวไหนแทน ต้นทุนแทน เห็นไหมถึงจะมีราคาขายที่มันใกล้เคียงกับคู่แข่งเห็นเนาะอ่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าบางคนเนี่ยก็เลยตั้งราคาขายแบบนี้ เราเรียกวิธีนี้ว่าการตั้งราคาขายโดยใช้วิธีต้นทุนเป้าหมายเนาะ target costing การตั้งราคาขายโดยวิธีต้นทุนเป้าหมายเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วต้นทุนเป้าหมาย แปลว่าเราเนี่ยสนใจต้นทุนหลังสุดเลย การตั้งราคาขายวิธีนี้จะเริ่มต้นจากการเซตราคาขายขึ้นมาก่อน ราคาขายที่เราเซตมาเนี่ย แน่นอนก็อาจจะเทียบเคียงมาจากคู่แข่ง หรือราคาที่เรามีอยู่ในใจ เช่น อาจารย์เนี่ยต้องการจะขาย โทรศัพท์มือถือของอาจารย์เนี่ยที่ราคา 20,000 บาท สมมุตินะ อาจารย์ตั้งราคาขายโทรศัพท์ของอาจารย์ที่ 20,000 บาท อาจารย์ต้องการกำไรอยู่ที่ 5,000 อาจารย์ตั้งราคาขายอยู่ 20,000 นะ ราคาขาย 20,000 ต้องการกำไรอยู่ 5,000 แปลว่าต้นทุนคือ 15,000 วิธีนี้จะเป็นการบังคับตัวเองว่าทำยังไงก็ได้ ให้ผลิตโทรศัพท์ออกมาแล้วได้ต้นทุนอยู่ภายใต้ 15,000 โอเคไหมดังนั้นการตั้งราคาขายโดยวิธีต้นทุนเป้าหมายเนี่ยหมายถึงการที่เราเซตราคาขายขึ้นมาไว้ก่อน ราคาขายเนี่ยตั้งขึ้นมาก่อนเลย ต้องการราคาขายกี่บาท แล้วก็เอาไปหักกับกำไรที่ต้องการ สิ่งที่เหลืออยู่สิ่งนั้นนะคือต้นทุน ต้นทุนที่เราได้มาจะต้องทำการควบคุมไม่ให้มันมากเกินไปเนาะถ้ามันมากเกินไป มันก็จะไปเบียดบังตัวกำไรที่เราจะได้น้อยโอเคเนาะ ดังนั้นเนี่ย ราคาขายจะต้องมาก่อนกำไรและต้องมาก่อนต้นทุนอ่ะดูตัวอย่างกันในตัวอย่างบอกว่าบริษัทชลบุรีเนาะผลิตสินค้า ราคาขายท้องตลาดอยู่ที่500 บาทเห็นไหมเขียนใต้ตรงคำว่าราคาขายในท้องตลาดเพราะอาจารย์เนี่ยตั้งมาจากราคาขายท้องตลาดก่อน อาจารย์บอกว่าตลาดกันขาย500อาจารย์จะขายด้วยราคาที่สูงกว่า500ก็ไม่น่าจะขายได้ อาจารย์ก็เซตไว้บอกว่าเฮ้ยเนี่ย500 บาทคือราคาขายที่อาจารย์ยอมรับได้ ทีนี้มาดู กำไรเนี่ยอาจารย์ต้องการกำไร 30% กำไร 30% คือกี่บาทอ่ะดูตัวอย่างข้างล่างนะคำนวณราคาขายคือ500อาจารย์ต้องการกำไร 30% 30% ของ500ก็เอา500คูณ 30% อาจารย์ต้องการกำไรอยู่150 บาท อาจารย์มีราคาขายอยู่500ต้องการกำไร150แปลว่าอาจารย์เนี่ยเหลือต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่350หมายความว่าจะต้องไปทำการควบคุมต้นทุนให้อยู่ภายใต้350 บาทให้ได้ ถ้าอาจารย์สามารถผลิตสินค้าได้ต้นทุน350อาจารย์ก็จะได้กำไร150แต่ถ้าอาจารย์ผลิตสินค้าต้นทุนมากกว่า350กำไรก็จะเป็นไงน้อยลง แต่ถ้าอาจารย์เก่งหน่อยอาจารย์ผลิตสินค้าเนี่ยต้นทุนต่ำกว่า350กำไรก็จะเป็นไงเพิ่มขึ้นเพราะยังไงอาจารย์จะฟิกราคาขายไว้ที่เท่าไหร่500 โอเคเนาะอันนี้คือวิธีการตั้งราคาขายแบบวิธีต้นทุนเป้าหมาย จบแล้วทีนี้ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นต้นทุนที่อาจารย์เก็บไว้หลังสุดเลยเพราะเราจะได้เอาความรู้เนี่ยไปใช้สำหรับการเรียนในคลิปวิดีโอถัดไปกับวิทยากรอีกท่านหนึ่งกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะเราจะได้เอาต้นทุนเนี่ยไปใช้ในการวางแผนตัดสินใจใช้ในการควบคุมดูซิต้นทุนพวกนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการคิดว่าเนี่ยต้องการกำไรอยู่3ล้านจะต้องขายสินค้ากี่ชิ้น หรือจะต้องขายสินค้ากี่ชิ้นนะถึงจะไม่เจ๊ง ก่อนจะไปทำคำนวณพวกนั้นได้เนี่ยจะต้องรู้ความหมายของคำต่างๆต่อไปนี้ก่อนเนาะอาจารย์ให้ไว้ทั้งหมด3คำ4คำขอโทษค่ะ4คำอันที่1คือต้นทุนผันแปรเนาะ variable cost เนาะเรานิยมเรียกว่า VC เนาะ variable cost VC เนาะอันที่2ต้นทุนคงที่ fixed cost นิยมเรียกว่า FC เนาะ อันที่3ต้นทุนกึ่งผันแปรหรือต้นทุนผสมอันที่4ต้นทุนกึ่งคงที่หรือต้นทุนตามขั้นกิจกรรมตัวที่1เลยมาเริ่มกันต้นทุนผันแปร ดูความหมายก่อนอาจารย์พูดไปแล้วนิดนึง ต้นทุนผันแปรหมายถึง ต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงเป็นสัดส่วนเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงปริมาณกิจกรรมในช่วงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเนาะเอาอ่านเราก็งงเอ๊ะคืออะไรนะอาจารย์บอกนิสิตเสมอว่าต้นทุนผันแปรเนี่ยเวลาบรรยายอาจารย์ชอบบอกว่าต้นทุนผันแปรหมายถึงต้นทุนเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเมื่อผลิตเพิ่มขึ้นมันจะลดลงเมื่อผลิตลดลงไม่ผลิตก็ไม่ต้องจ่าย ผลิตมากก็จ่ายมาก ฟังทันไหมต้นทุนผันแปรหมายถึงต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นตามปริมาณกิจกรรมที่มันเพิ่มขึ้นเช่นผลิตมากก็ต้องจ่ายมากขึ้นผลิตน้อยก็จ่ายประเภทนี้น้อยลงอ่ะ ลองคิดดูนะต้นทุนประเภทผันแปรเช่นอะไร ผลิตมากก็ต้องจ่ายมากผลิตน้อยก็จ่ายน้อย แน่นอนผลิตก็คือดินโรงงานถูกไหมต้นทุนประเภทผันแปรก็คือวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงทางตรงนั่นเองเนาะวัตถุดิบทางตรงค่าแรงทางตรงแปลว่าเราผลิตมากเราก็ต้องจ่ายซื้อพวกค่าแรงพวกวัตถุดิบมากผลิตน้อยก็จ่ายซื้อพวกนี้น้อยเนาะ หรือต้นทุนผันแปรเนี่ยมันจะเป็น ต้นทุนเนี่ยที่ขึ้นอยู่กับปริมาณกิจกรรมเนาะที่เราใช้ในกระบวนการทำธุรกิจของเราซึ่งอาจารย์อาจจะใช้ตามชั่วโมงเครื่องจักรก็ได้ใช้ตามชั่วโมงแรงงานก็ได้หรือใช้ตามจำนวนหน่วยผลผลิตก็ได้ เนาะทีนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่าตัวอย่างบอกว่าบริษัทเนี้ยมีการผลิตสินค้าอยู่1ชนิด ต้นทุนของวัตถุดิบทางตรง เขาบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยมีต้นทุนราคาหน่วยละ10 บาทในการผลิตสินค้า1ชิ้นเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบทั้งหมด1หน่วย อาจารย์ขอพูดใหม่ ในการผลิตสินค้า1ชิ้นเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบ1กิโลกิโลละ10 บาท เข้าใจง่ายขึ้นนะ อาจารย์ผลิตสินค้า 1 ชิ้น ใช้วัตถุดิบทั้งหมด 1 กิโล กิโลละ 10 บาท ถ้าอาจารย์ผลิตทั้งหมด 1,000 ชิ้น ก็ต้องจ่ายกี่บาท 10,000 ผลิต 2,000 ชิ้น ก็ต้องจ่ายกี่บาท 20,000 ผลิต 3,000 ชิ้นก็จ่าย 30,000 4,000 ชิ้นก็จ่าย 40,000 แปลว่าอะไร แปลว่ามันชิ้นละกี่บาทเหมือนเดิม 10 บาท อาจารย์จะผลิต 1 ชิ้น ก็จ่ายซื้อชิ้นละ 10 บาท อาจารย์ผลิต 4,000 ชิ้น ก็จ่ายซื้อชิ้นละ 10 บาทเนาะ แต่ถ้าอาจารย์ผลิต 1 ชิ้น อาจารย์จ่ายเงิน 10 บาท ถ้าผลิต 4,000 ชิ้น อาจารย์ต้องจ่ายเงินซื้อ 40,000 บาทเนาะหน้าตากราฟจะเป็นแบบนี้ เป็นกราฟเส้นตรงขึ้นไปทางขวามือ เนาะหมายความว่าเนี่ยอาจารย์มีปริมาณสินค้า เพิ่มขึ้น ถ้าอาจารย์ไปซื้อปริมาณ DM เพิ่มขึ้น อาจารย์ก็ต้องจ่าย DM เป็นไง เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเห็นปะ1,000 อาจารย์ซื้อ DM 1,000 จ่ายกี่บาท 10,000 ซื้อ 2,000 ชิ้น ซื้อ 2,000 กิโลจ่าย 20,000 3,000 กิโลจ่าย 30,000 อันนี้เรียกว่าต้นทุนที่อาจารย์ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น แปลว่าอะไรนะ ผลิตเพิ่มขึ้น จ่ายต้นทุนเพิ่มขึ้น ผลิตน้อยลง จ่ายต้นทุนน้อยลง แต่ไอตัวที่เป็นต้นทุนผันแปรต่อหน่วย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ต้นทุนผันแปรต่อหน่วย แปลว่า มันจะเท่าเดิมเลย อาจารย์ซื้อ 1 ชิ้น เขาก็ขายอาจารย์ชิ้นละ 10 บาท อาจารย์ขอซื้อเขา 1,000 ชิ้น เขาก็ขายอาจารย์ชิ้นละ 10 บาท อาจารย์ซื้อเขา 3,000 ชิ้น เขาก็ขายอาจารย์ชิ้นละกี่บาท 10 บาท กราฟมันก็เลยเป็นเส้นตรงขนานกับแกนนอนแบบนี้ เห็นเนาะ ทีนี้ผันแปรรู้จักแล้ว ต่อไปคือต้นทุนประเภทคงที่ fixed cost เนาะ ย่อว่าอะไรนะ FC ต้นทุนประเภทคงที่หมายถึงรายจ่ายประเภทนี้จะเท่าเดิมไม่ว่าปริมาณกิจกรรมจะเพิ่ม หรือลดลง อาจารย์บอกเสมอว่าต้นทุนประเภทคงที่หมายถึงจะผลิตไม่ผลิต ผลิตมากผลิตน้อยก็จ่ายเท่าเดิม เช่นพวกค่าอะไรเอ่ย ผลิตหรือไม่ผลิต ผลิตมากผลิตน้อยก็จ่ายเท่าเดิม เช่นพวกค่าอะไร ไม่ผลิตเลยก็ต้องจ่าย ผลิตมากก็จ่ายเท่านี้แหละ ผลิตน้อยก็จ่ายเท่านี้แหละ เช่นพวกค่าเช่า ค่าเช่าโรงงานถูกไหมค่าเบี้ยประกัน ค่าเสื่อมราคานะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างบอกว่ากิจการเนี่ยไปขอเช่าคลังสินค้า ขอเช่าเนี่ยคลังสินค้าเนาะจ่ายค่าเช่าคลังสินค้าคือ 150,000 บาทต่อปี แต่เช่าได้เอาสินค้าเนี่ยไปฝากเขาอ่ะได้ทั้งหมด 5,000 ชิ้น อาจารย์ฝาก 1 ชิ้น เขาก็คิดอาจารย์กี่บาท 150,000 อาจารย์ฝาก 500 ชิ้นก็คิดกี่บาท 150,000 อาจารย์ฝากทั้งหมด 5,000 ชิ้นก็คิดกี่บาท 150,000 เห็นไหมมันจะคงที่ตลอดเลย ไม่ว่าอาจารย์จะเอาสินค้าไปฝากกี่ชิ้น ตั้งแต่ 0 ชิ้นจนถึง 5,000 ชิ้น เขาก็คิดอาจารย์กี่บาท 150,000 อย่างเงี้ยเรียกว่าต้นทุนประเภทคงที่เนาะ ดูโจทย์ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง สมมติบอกว่าอาจารย์ต้องการจะขยายพื้นที่ล่ะ สมมติว่า 15,000 ชิ้นมันไม่พอที่อาจารย์จะไปฝากแล้ว อาจารย์ขอขยายโกดังเพิ่ม เขาก็จะคิดอาจารย์เพิ่มจาก 150,000 เนี่ยกลายเป็น 240,000 บาทเนาะ ลองดูกราฟดีกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้นกราฟเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นคำว่าช่วง A กับช่วง B คำว่าช่วง A กับช่วง B แปลว่าต้นทุนคงที่เห็นไหมคำว่าคงที่คือมันจะคงที่อยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอ่ะดูกราฟแนวนอนนะดูแกนนอนเนาะแกนนอนเนี่ยเป็นปริมาณสินค้าที่อาจารย์ขอไปฝาก ปริมาณสินค้าที่อาจารย์ไปฝากเช่าโกดังอ่ะดูรูปไปพร้อมกันอาจารย์เอาสินค้าไปฝาก 1,000 ชิ้นจ่ายค่าเช่าโกดังกี่บาท 150,000 อาจารย์เอาไปฝาก 3,000 ชิ้นจ่ายค่าเช่าโกดังกี่บาท 150,000 ไปฝาก 4,000 ชิ้นจ่ายกี่บาท 150,000 เห็นปะมันจะคงที่อยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งทีนี้ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ขอเอาสินค้าไปฝาก 7,000 ชิ้นอาจารย์ต้องจ่ายค่าเช่าโกดังกี่บาท 240,000 แล้ว ฝาก 9,000 ชิ้นก็จ่ายเท่าไหร่ 240,000 12,000 ก็จ่ายเท่าไหร่ 240,000 เห็นไหม อย่างนั้นเรียกว่าคงที่เนาะคงที่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งอ่ะทีนี้ มาดูต่อหน่วยต้นทุนคงที่ต่อหน่วยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ต้นทุนที่ต่อหน่วยเนี่ย มันจะมีความเชื่อมโยงกับหลักการของเศรษฐศาสตร์อยู่นิดนึงหมายความว่าสมมตินะอาจารย์เช่าโกดังมา1ปีอาจารย์จ่ายค่าเช่าโกดัง 10,000 บาท อาจารย์เอาสินค้าไปฝากเขา1ชิ้นแปลว่าต้นทุนสินค้าคือกี่บาทเลย 10,000 แต่ถ้าปีนี้อาจารย์จ่ายค่าเช่าโกดัง 10,000 บาทอาจารย์เอาสินค้าไปฝาก 10,000 ชิ้นแปลว่าต้นทุนต่อชิ้นกี่บาท1บาทหมายความว่าไงที่อาจารย์พูดอ่ะอีกหนึ่งรอบ อาจารย์จ่ายค่าเช่าโกดังไป 10,000 บาทถ้าอาจารย์เอาสินค้าไปฝากในปีนี้1ชิ้นเลยแค่ชิ้นเดียวเองไปฝากแปลว่าต้นทุนสินค้าต่อชิ้นคือกี่บาทก็ 10,000 บาทเลยถูกไหม แต่ถ้าอาจารย์จ่ายค่าเช่าโกดัง 10,000 บาทเหมือนเดิมแต่เอาสินค้าไปฝากทั้งหมด 10,000 ชิ้นแปลว่าต้นทุนสินค้าต่อชิ้นเนี่ยตกชิ้นละกี่บาท1บาทความหมายของมันก็คือต้นทุนคงที่ถ้า เรามีปริมาณกิจกรรมเกิดขึ้นมากมันก็จะทำให้เป็นไงประหยัดต้นทุนตามหลักเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่าการประหยัดต่อขนาดเนาะ economy of scale หมายความว่า เรามีสินทรัพย์อยู่เท่าเดิมอ่ะเรามีรายจ่ายอยู่เท่าเดิมอ่ะแต่ถ้าเราทำรายจ่ายแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดก่อให้เกิดปริมาณได้มากที่สุดมันก็ทำให้ต้นทุนที่มันเกิดขึ้นต่อหน่วยอ่ะมันถูกอันนี้คือการวางแผนต้นทุนเราสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้การวางแผนต้นทุนได้เนาะเราเคยได้ยินใช่ไหมที่บอกว่าอะไรนะ เครื่องจักรอ่ะซื้อมาโรงงาน A โรงงาน B โรงงาน A กับโรงงาน B ซื้อเครื่องจักรมาเครื่องเดียวกันเลยโรงงาน A ผลิตสินค้าได้เยอะโรงงาน B ผลิตสินค้าได้น้อยมากโรงงาน A อ่ะผลิตสินค้าได้เยอะกว่าก็ต้องใช้ประโยชน์จากเครื่องจักรได้มากกว่าเพราะมันทำให้เกิดต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำกว่า นึกออกปะดังนั้นเนี่ยต้นทุนคงที่ต่อหน่วยจะมีประโยชน์ในการที่เราจะบริหารต้นทุนคงที่ให้มันมีต้นทุนคงที่ต่อหน่วยอะที่มันลดลงเนาะตามหลักของการประหยัดต่อขนาดเนาะก็คือผลิตมากๆอะต้นทุนที่ต่อหน่วยจะลดลงเนาะตามรูปกราฟเลยเห็นไหมกราฟเนี่ยถ้าปริมาณผลิตมากๆเนี่ยกราฟมันจะต่อหน่วยเห็นไหมค่าเช่าสินค้าต่อหน่วยเนี่ยมันจะเริ่มเข้าใกล้สู่เส้นศูนย์ก็คือต้นทุนมันจะถูกมากๆเลยเกือบแบบชิ้นละ1บาทอะคือมันจะถูกลงเห็นไหมอ่ะ ตัวอย่างต้นทุนคงที่ก็คือเงินเดือนผู้จัดการโรงงานเห็นไหม ค่าเบี้ยประกัน โรงงานค่าเช่าโรงงานค่าเช่าเครื่องจักรค่าเสื่อมราคาเห็นไหม สิ่งต่างพวกนี้คือเราจ่ายคงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยไม่ว่าจะผลิตมากผลิตน้อยเราเรียกว่าต้นทุนคงที่แต่อย่าลืมถ้าอยากประหยัดต้องทำยังไงเอ่ยผลิตให้เป็นไงมากๆเนาะ ทีนี้มาดูตารางสรุปที่อาจารย์ได้พูดไปแล้วแหละจริงๆแล้วหน้านี้เนาะต้นทุนผันแปรต้นทุนผันแปรเนี่ย หมายถึงถ้าอาจารย์เพิ่มปริมาณกิจกรรมก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นถ้าอาจารย์ลดปริมาณกิจกรรมก็ต้องจ่ายเงินน้อยลงแต่ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยมันจะเป็นไงเท่าเดิมตลอดเวลากราฟมันจะเป็นไงนะจำได้ไหม ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยกราฟมันก็จะเป็นเส้นตรงขนานกับแกนนอน ไม่ว่าอาจารย์จะซื้อ1ชิ้นเขาก็ขายอาจารย์ชิ้นละ10บาท อาจารย์ซื้อเขา100ชิ้นเขาก็ขายอาจารย์ชิ้นละ10บาทอาจารย์ซื้อเขา10,000ชิ้นเขาก็ขายอาจารย์ชิ้นละ10บาทใช่ไหมมันจะคงที่ตลอดเลยมันคือต้นทุนผันแปร ทีนี้ต้นทุนคงที่เช่นค่าเช่าโรงงานค่าเช่าโรงงานเนี่ยอาจารย์ต้องจ่าย คงที่เท่ากันทุกๆงวดอยู่แล้ว แต่ต้นทุนคงที่ต่อหน่วยเนี่ยมันจะลดลงเมื่อเราเพิ่มปริมาณกิจกรรม เช่นอาจารย์จ่ายค่าเช่าโรงงาน1ล้านบาท เดือนนี้อาจารย์ผลิตสินค้าได้ทั้งหมด1ล้านชิ้น ก็ชิ้นละ1บาทเนาะตกชิ้นละ1บาทแต่อีกเดือนนึงอาจารย์ผลิตสินค้าได้100,000ชิ้นก็ตกชิ้นละ10บาทใช่ไหมดังนั้นต้นทุนคงที่ต่อหน่วยมันจะลดลงถ้าเราทำการเพิ่มปริมาณกิจกรรม ต้นทุนคงที่ต่อหน่วยมันจะเพิ่มขึ้นถ้าเราลดปริมาณกิจกรรม เห็นเนาะอันนี้คือตารางสรุปหน้าที่เราพูดคำว่าผันแปรกับคำว่าคงที่ไป เนาะทีนี้อีก2เรื่องสุดท้ายสั้นๆซึ่ง2เรื่องนี้เป็นลักษณะที่มันพิเศษนิดนึงแต่ อาจารย์ขอไม่พูดรายละเอียดมากแล้วกันลักษณะพิเศษที่ว่าเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนในการที่เราจะไปคำนวณต้นทุนเนาะลองดูนะต้นทุนกึ่งผันแปรหรือต้นทุนผสมฟังจากชื่อกึ่งผันแปรหรือต้นผสมแปลว่าอะไรนั่นเองแปลว่ามันมีอะไรกับอะไรมาอยู่ด้วยกันผันแปรกับคงที่บางคนบอกว่าตอนนี้ยังไม่เข้าใจเลยผันแปรคงที่คืออะไรต้นทุนผันแปรมันจะผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรม ถ้าปริมาณกิจกรรมเพิ่มขึ้นเช่นผลิตเพิ่มขึ้นก็ต้องจ่ายพวกค่าวัตถุดิบเพิ่มขึ้นจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเรียกว่าต้นทุนผันแปร ต้นทุนคงที่แปลว่าต้นทุนที่มันคงที่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเพิ่มปริมาณกิจกรรม หรือลดปริมาณกิจกรรมมันก็จะคงที่ แต่ต้นทุนผสมหรือต้นทุนกึ่งผันแปรคือมันมีลูกผสมมันเอาผันแปรคงที่มารวมกัน มันแปลกเนาะ ตัวอย่างเช่นค่าเช่ารถบรรทุกค่าโทรศัพท์นี่อาจารย์ยกตัวอย่างค่าโทรศัพท์มา ค่าโทรศัพท์ ทุกคนยังทันรุ่นโทรศัพท์บ้านอยู่ไหมเอ่ย โทรศัพท์บ้านเนี่ย เราไม่โทรต้องจ่ายเงินไหม จ่ายเนาะเราต้องจ่ายค่ารักษาคู่สาย100บาทถูกไหมไม่โทรอ่ะก็ต้องจ่าย100บาทแต่ถ้าโทรเรายกหูโทรเพิ่มขึ้นก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไหมจ่ายเพิ่มขึ้นมันไม่ได้ unlimited ถูกไหม100บาทไม่ได้จ่ายแล้วแบบอ่ะฉันโทรได้ตลอดไม่ แปลว่าถ้าไม่โทรจ่าย100แต่ถ้าโทรมากขึ้นก็จ่าย100บวกบวกบวกไปอีกอย่างเงี้ยเรียกว่าต้นทุนผสม เนาะดูตัวอย่างดีกว่าตัวอย่างบอกว่า บริษัท KU ของอาจารย์เนี่ยไป เช่าเครื่องถ่ายเอกสารมา อาจารย์จ่ายค่าเช่าเครื่องถ่ายเอกสารคือ 5,000 บาทแปลว่าอาจารย์ไปขอเครื่องถ่ายเอกสารมาตั้งไว้ที่บริษัทอาจารย์นะ เขาคิดค่าเช่าเครื่องถ่ายเอกสารของอาจารย์เนี่ย 5,000 บาทไม่จบเขาบอกว่าเขาจะคิดค่าใช้จ่ายในการถ่ายเอกสารอีกแผ่นละ 0.2 บาท อาจารย์ถามนี้ก่อนยังไม่อ่านโจทย์ต่อ ถ้าอาจารย์ไม่ถ่ายเอกสารเลยอาจารย์ต้องจ่ายค่าเช่าไหม จ่ายกี่บาท 5,000 แต่ถ้าอาจารย์ถ่ายเอกสารเพิ่มขึ้นอาจารย์ต้องจ่ายมากกว่า 5,000 ไหมถูกต้องจ่ายมากกว่า 5,000 อีกแปลว่าต้นทุนมันจะมีคงที่อยู่ที่ 5,000 แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามปริมาณที่อาจารย์ถ่ายเพิ่มอ่ะเช่นถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ถ่ายเอกสารไป 10,000 แผ่น อาจารย์เอกสารไป 10,000 แผ่น เขาคิดอาจารย์เพิ่มแผ่นละกี่บาทนะ20 ตังค์ 10,000 แผ่นคูณ20 ตังค์ก็คือกี่บาท 2,000 บวกกับค่าเช่าถ่ายเอกสารค่าเช่าเครื่องถ่ายของอาจารย์เดิมอีกกี่บาทนะ 5,000 แปลว่า 5,000 เดิมบวกกับค่าใช้จ่ายต่อแผ่นที่อาจารย์ต้องจ่ายอีก 2,000 ก็จะกลายเป็นค่าเช่าที่จ่ายทั้งหมด 7,000 บาทนะมาดูกราฟดีกว่าจะได้ไม่งง กราฟเนาะนี่ เขาบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ถ่ายเอกสารเลยสักหนึ่งแผ่นอาจารย์ไปเช่าเครื่องเข้ามาแล้วอ่ะอาจารย์ต้องจ่ายค่าเช่าเครื่องเขากี่บาทแน่นอน 5,000 เห็นไหม 5,000 เนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายเรียกว่าต้นทุนคงที่แต่ถ้าอาจารย์ถ่ายเอกสารเขาเพิ่มขึ้นอาจารย์ก็ต้องจ่ายค่าถ่ายเอกสารที่เป็นต่อแผ่นอีกแผ่นละ20 ตังค์อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นตรงที่วาดขึ้นไป ทางขวามือเหมือนกันนี่แหละแต่มันไม่ได้เริ่มจากจุดศูนย์แต่มันจะเริ่มจากจุด 5,000 เพราะ 5,000 เนี่ยคือต้นทุนคงที่ที่เราเซตไว้คงที่ต้องจ่ายแน่นอน โอเคเนาะอันนี้เรียกว่าต้นทุนแบบอะไรนะ กึ่งผันแปรหรือว่าต้นทุนผสม